ใช่ยังไงก็ถวายสองล้านเบื้องต้น
อ่า สองล้านก่อนแน่นอนอ่า
สุดแล้วแท้แต่วัดจะเอาไปบูรณะอะไร
อ่า ใช่ฮะได้แต่พระอาจารย์
นะครับ อืม
อ่าแล้วก็ ถ้าว่าถ้าว่าเรามีนะอาจจะถวายเพิ่มอีก
ครับ
อันนี้มาดูกันอีกทีหนึ่ง
อืม
วันงานนะฮะวันงาน
ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเกจิอาจารย์นะที่ผม ติดตาม มานานพอสมควรแล้วก็อยากที่จะมานะครับชมบารมีท่านสักครั้ง
ครับ
แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่ชัยที่ที่พามาที่พามานะครับ
ครับผม ครับครับ
เพราะว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยนอกจากที่พี่ชัยเล่าว่าท่านเป็นหนึ่งใน อยู่ในพิธี
กิ
พุทธาภิเษก
วาระสำคัญสำคัญ
องค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ย
ใช่
นอกนั้นเนี่ยท่านก็ยังเป็นเรียกว่าสืบทอดสรรพวิชาของ
เขาอ้อฮะ
เขาอ้อมาด้วย
ครับเพราะเพราะท่านแสงก็สายเขาอ้อโดยตรงอยู่แล้ว
ครับผม
ครับผม
อืม
แล้วก็พูดง่ายๆใต้ในเกจิสายใต้ในในภาคใต้ในปัจจุบันเนี่ย
อืม
ก็ในอย่างท่านก็น่าน่าอันดับหนึ่งในสายเขาอ้อแล้วก็สายใต้ด้วย
ครับ อืม
ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสะสมมากๆ